ฝนตกด้วยวันนี้ตอนแรกก็แดดร้อนดีหรอกอยู่ดีก็เทลงมา
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะคนเต็มร้านเลย ร้านที่เราพามาวันนี้มันเป็นร้านอะไรนะพี่ต้อง
มันเป็น อาหารสไตล์ฮากาตะฮากาตะนี่มันอยู่ฟุกุโอกะ
อ่า
ทางตอนใต้เกาะคิวชูก็คือทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งมันก็มีเอกลักษณ์อาหารที่แบบ เป็นตัวของตัวเอง ค่อนข้างสูงแล้วมันเป็นอาหารที่น่าสนใจหลายอย่างจริงๆแล้วคนเราก็อาจจะเคยกินกันแล้วแหละแต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออาหารคิวชู
อ่า
จุดกำเนิดของร้านนี้มันมาจากรถเข็นที่เขาเรียกยาไต
อืม
ยาไตนี่คือเป็นเหมือนแผงลอยครับที่เข้าไปนั่งมันจะเป็นซุ้มแล้วข้างในก็นั่งกันได้ไม่กี่คน
อ่า อืม
แล้วก็จะมี อาหารหลากรูปแบบจริงๆแล้วมันต้องบอกก่อนว่ามันยาไตมันไม่ได้มีแค่
อ่า
ราเมงหรือว่าของปิ้งย่างหรือว่าโอเด้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยาไตที่มันเป็นแบบร้านอาหารอิตาเลียนยาไตที่เป็นอาหารสเปนมันก็มีเหมือนกัน
เออ
ก็คืออยู่ในบริเวณนี้ตั้งอยู่บริเวณเดียวกันแล้วแต่คุณจะเลือกไปกินร้านอะไรเพียงแต่ว่ารูปแบบของการตั้งแผงของเขามันคือเหมือนแผงลอยอย่างนั้นนะ
อ่า อืม
มันก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
โอเคนี่ก็คือเมนูของร้าน ร้านนี้ชื่อว่า Uma Uma นะครับ Original Hakata ramen เขียนชัดเจน แล้วก็มีอิซากายะด้วย คือเป็นร้านกินดื่มด้วย
นะ
คือเขาบอกว่าเขาเป็นร้านราเมง แน่นอนว่ามันก็ต้องมีราเมง ราเมงฮากาตะนี่ ถ้าเกิดจะให้คนคุ้นกันนี่ราเมงข้อสอบนี่ก็ฮากาตะนะ
เป็น อยู่ในฟุกุโอกะฟุกุโอกะนี่จะขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่ราเมงน้ำกระดูกหมู
อืม
หรือที่เราเรียกว่าทงคตสึทงคตสึเนี่ยจะ
อืม
ชื่อดังเลยก็คืออยู่ตรงฮากาตะ
ทงคตสึฮะไม่ใช่ทงคัตสึฮะ
ทงคตสึ แล้วทงคัตสึจะเป็นหมูทอด
โอเคจบ อันนี้ก็จะมีเมนูที่เป็นแบบเมนูกับแกล้มด้วย เพราะมันมีอิซากายะด้วย แต่วันนี้เรามาเพื่อสิ่งสิ่งหนึ่งคือร้านนี้มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีไอ้หม้อไฟนะ หม้อไฟเนี้ยเรียกว่า มดสึนาเบะ อันนี้ก็จะเป็นราคาแล้วก็ไซส์ของมัน คือมันสามารถใช้ มีได้ทั้งน้ำโชยุทั้งน้ำมิโซะนะครับ ราคาก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่เขาตั้งอยู่บนโต๊ะ มีอะไรบ้าง
นี่เป็นราเมง soy sauce ก็น่าจะ เอาไว้ ปรุงรสราเมงอะนะ
อืม
เวลาที่เรารู้สึกว่ามันเค็มไม่พออะไรเงี้ย
เออ
ก็เหมือนใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาปกติ
คือราเมงก็ใส่ไอโชยุได้ฮะ
ใช่ใช่คือจริงๆราเมงเนี่ยอย่างทงคตสึเนี่ย
อืม
มันจะมี base เป็นน้ำกระดูกหมูแต่ว่า
อ่า ครับ
เวลามันปรุงเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขาใช้อะไรปรุง
อืม
ก็แบบมีทั้งเกลือก็เขาจะเรียกว่าชิโอทงคตสึ
อ่า
ก็คือใส่เกลือในการปรุงรส
ชิโอคือเกลือ
แล้วก็มีโชยุทงคตสึเป็นทงคตสึที่ใส่ ซีอิ๊วในการปรุงรสแล้วก็มีมิโซะทงคตสึ
อ่า อืม อืม
อันเนี้ยเป็นแบบที่แบบเหมือนฟิวชั่นหน่อยๆเพราะว่าจริงๆจริงๆวัฒนธรรมในการกินราเมงที่ใส่มิโซะเนี่ยมันมาจากทางตอนเหนือ
เหรอ
ใช่
มาใหม่
มันลงมาแล้วมันก็เหมือนมาฟิวส์กันแบบเป็นวัฒนธรรมเป็นรสใหม่ขึ้นมา
อืม
ก็คือปรุงรสด้วยมิโซะความพิเศษของมันเนี่ยคือบางร้านอ่ะ
อืม
เขาเอา ซีอิ๊วอ่ะที่ต้มชาชูอ่ะ
อ่า อืม
มาใช้ปรุงรสก๋วยเตี๋ยว
คือต้มหมูไปแล้ว
ใช่ก็คือต้มหมูมาแล้วมันก็คือมีความอูมามิของมันอยู่ด้วย
แล้วมาปรุงรสด้วย ก็คืออร่อยขึ้น เออ
เออมีกลิ่นแบบเครื่องปรุงอย่างอื่นด้วยพวกแบบกระเทียมขิงอะไรเงี้ยแต่คือมันก็จางมากอะนะ
อืม อืม
เขาก็ใส่ในปริมาณที่น้อย
อ๋อ
เออ อันนี้ก็เป็น
ไป
vinegar ก็คือน้ำส้มสายชูนี่แหละแต่เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำจากข้าวอันนี้ก็เอาไว้ใช้
อืม
ผสมเพื่อทำน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า
ผสมอะไรบ้างก็คือ
ก็จะมีซีอิ๊วแล้วก็มีน้ำมันพริก
อ่า
อันนี้เพราะนี้เขามีน้ำมันพริกด้วย
อ๋อก็คือตัวนี้
ก็เนี่ยคือวัฒนธรรมจีนชัดๆเลยที่มันมา
ก็คือเหมือนร้านที่แล้วที่เราไปกินนะครับ
ใช่ใช่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน
ก็อย่างที่บอกว่ามันคือได้รับวัฒนธรรมมาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆราเมงในมุมมองคนญี่ปุ่นมันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น
อ่า
มันคืออาหารจีนแต่ว่ามันถูก localize
อืม
จนแบบมีหน้าตาที่มันโคตรต่างกันไปแล้วอ่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นวัฒนธรรมใหม่
อืม
ที่ถูกแบบ ถูก adopt ขึ้นมาแล้วก็ กลายเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมไปเลย
อืม
แต่ถ้าสืบรากเหง้ามันจริงๆแล้วมันก็คือมาที่เดียวกัน
อ่า
อันนี้ก็งาคั่วคือราเมงแบบฮากาตะเนี่ย เขาก็มักจะใส่งาคั่วลงไป
อืม
ในบะหมี่ด้วยซึ่งคั่วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสังเกตว่ามันจะมีเป็นเครื่องบด
อืม
เพราะการบดเนี่ยมันเหมือนไปขยี้เซลล์ที่มันหุ้มน้ำมันไว้อยู่อะ
อ่า
มันทำให้กลิ่นมันแบบกระจายออกมามากขึ้น
เหมือนตำอ่ะฮะ
ใช่ใช่เหมือนกันตำอันนี้ก็เกลือปกติไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าใครจะกินใส่อะไรอันนี้พริกไทย
อืม
ซึ่งจริงแล้วอ่ะของเหล่านี้นอกจากสองอันนี้แล้วอ่ะ ไม่ควรเอาอะไรไปยุ่งกับราเมงเลย
เพราะอะไรเพราะว่ามันจะไป
คือมันเป็นลักษณะของการกินของเขาอะ
อืม
ที่เขาไม่ได้ใส่แบบพวกพริกหรือว่าน้ำส้มสายชูหรือน้ำตาล
เฮ้ยแต่บางร้านเขาก็มีพริกแบบเหมือนจะให้ปรุงว่าเพราะว่านั่นคือเขา localize ไปแล้ว
เขา เขามีให้เขาใช่เขาเพื่อตอบสนองลูกค้านั่นแหละ
อ๋อ
บางทีคนไทยเราติดแบบก๋วยเตี๋ยววางปุ๊บต้องกระหน่ำใส่ทุกอย่างก่อน
เออ
โดยที่ก็ไม่รู้ว่ามันรสชาติยังไงอะก๋วยเตี๋ยวใช่มันก็ยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
โดยที่ยังไม่ชิมด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ทำแบบนั้นกัน
อืม
ยิ่งพริกไทยเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นใคร ที่เขาใส่กันเลย
อ่า
ในราเมงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไปเปลี่ยนรสชาติมาเลยนะ
อืม โอเคตอนนี้เรามี อยู่บนโต๊ะแล้วมีอะไรกันบ้าง เอานี้ก่อน
อันนี้เป็นทาโกะวาซาบิ คนญี่ปุ่นเนี่ยมีนิสัยชอบเรียกอาหารแบบย่อๆเหมือนกันนะ
อ่า
คือหลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องอาหารนะคือเขาชอบเรียกแบบชื่อย่อ
อืม
อันนี้ส่วนใหญ่เวลาบางทีคนญี่ปุ่นเรียกก็เรียกทาโกะวาซะ
ทาโกวาสะ
เออ
ย่อไปหนึ่งพยางค์
เออย่อไปเออก็เป็นปลาหมึกยักษ์ส่วนใหญ่จะใช้ส่วนที่เป็นหนวดปลายๆหรือไม่ก็ส่วนที่มันแบบ
อืม
มันเหลือใช้อะเหลือทิ้งอะเขาก็ตัดให้มันเล็กลงเพื่อที่จะทำให้มันเคี้ยวง่ายขึ้นแล้วเขาเอาไปหมักกับไอ้วาซาบิที่มันเป็นมันไม่ใช่วาซาบิแบบที่เรา
ไม่ใช่วาซาบิจิ้มซาชิมิอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่คือมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นก้านของต้นวาซาบิด้วยแล้วก็มีมิรินมีโชยุมีแล้วก็มีวาซาบิบดด้วยคือทุกอย่างมันจะออกรสเค็มเค็มหวานหวาน
อืม
นัวๆหน่อยมันมีความนัวจากซีอิ๊วด้วย
ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบ
เออ แล้วก็คลุกคลุกมันแล้วก็ทิ้งไว้จนมันรสชาติมันซึมเข้าไปด้วยกันแล้วก็ทีนี้ก็เอามากิน
อืม อืม
ด้วยความที่แบบมันเป็นของที่รสจัดแล้วเป็นของที่เหมือนกับแกล้ม
อ่าผมทายอย่างอื่นได้
มันก็จะให้มาแบบทีละน้อยๆอ่ะ
เออสังเกตว่ามัน
คือสังเกตว่าไปร้านไหนมันจะให้มานิดเดียวใช่ไหม
ไม่เคยให้มาเป็นชามนะเว้ยเออ
ใช่เพราะมันเป็นอาหารที่อยู่ในวัฒนธรรมของ การกินแบบอิซากายะ
อ่า
คืออิซากายะเนี่ย มันเป็นอาหารแบบแกล้มเหล้าอ่ะเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยเขาไม่กินทีแบบกะเอาอิ่มอ่ะเพราะมันจะมีอาหารที่ให้อิ่มอ่ะตบท้ายอยู่ที่หลัง
อืม
อันนี้เป็น
ดูหน้าตานี่ก็คือกะหล่ำปีกะหล่ำปีดิบชัด
ใช่คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมันบริโภคกะหล่ำปีดิบโคตรเยอะอะ
ๆหรอ
ในอาหารในหลายๆจานของเขาอ่ะมีกะหล่ำปีดิบอยู่เยอะมาก
เป็นกับแก้มใช่ไหม
เป็นใช่อันนี้มันเป็นลักษณะเป็นกับแกล้มแล้วมันเป็น side dish ที่กินคู่กับพวกของที่เป็นเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ย่างเนื้อสัตว์ปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันก็เจออยู่ในร้านที่แบบขายยากินิกุหรือว่าร้านที่ขายพวกยากิโตริ
อืม
การเอามาปรุงนี่มัน simple มากเลยนะมันแค่เอากะหล่ำสดๆเนี่ย
อ่า
มาคลุกกับ dressing ก็เหมือนสลัดนะแต่ว่า
อ่า
dressing ของเขาเนี่ยมันก็จะมีเกลือมีกระเทียมแล้วก็น้ำมันงา บางที่ก็จะใส่อาจารย์ใหญ่มาด้วย
อืม อาจารย์ใหญ่อะ
ผงชูรส
MSG อะ
อันนี้คือตัวที่แบบ
ตัวทำอร่อยเลยอะ
เบิกเนตรเลย
เดี๋ยวผมขอชิมหน่อย
<laughs> ถ้าไม่ใส่นี่ก็ต่างกันเยอะนะพูดถึง
อืม โอ้อร่อยอะเนี่ยมีสาหร่ายด้วย อันเนี้ยเป็นอันที่พี่โต้งเคยทำให้กินทำให้กินบ่อย มันเป็นอะไรที่เพลินมากจริงๆอะ อืมเป็นไง
อืม อร่อยอร่อย
คือมันแบบคือมันนัวนะคือมันแบบเขาเรียกว่าปรุงรสมาอย่างดีอ่ะมัน
แล้วคือ texture ของมันเนี่ยแบบ เคี้ยวแล้วมันแบบสดชื่นอ่ะ
เออ
คือมันมีความ กรุบกรอบแล้วมีความชุ่มฉ่ำของผักอยู่
อยากกินอยากกินเรื่อยๆอ่ะ
อืม แล้วผักกะหล่ำมันเป็นอะไรที่ ไปได้ดีกับพวกอาหารที่มีรสจัดเพราะมันไปตัดตัวมันมีความเป็น
ใช่
neutral อยู่อะ
อืม
เหมือนกับเป็นเบรกความจัดของเนื้อสัตว์อะ
อืม
เหมือนในบ้านเราเนี่ยก็ถ้ากินไส้กรอกอีสานแล้วไม่มีกะหล่ำก็หงุดหงิดนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
นะอันนี้ก็คือหนังไก่
อ่า
เขาเรียกโทริคาวะโทริก็ไก่ใช่ไหมคาวะก็หนังไก่ย่าง
อืม
ถามว่าทำไมมันย่างแล้วแม่งโคตรเหมือนเอาไปทอดเลยอะ
เออดูมันดูแบบพองกรอบมากเลยนะ
แล้วคือดูจากความแน่นของเขาอะ
อืม
มันแน่นมากเลยนะมันมีเทคนิคอยู่เทคนิคหนึ่งที่ไปเรียนรู้มาก็คือหนังไก่หนึ่งไม้เนี่ย
อืม อ่า อืม
บางทีใช้เวลาปิ้งประมาณ10 วัน
หนังไก่หนึ่งไม้ใช้เวลา10 วัน
10 วันคือ10 วันเนี่ยไม่ใช่แบบปิ้งบนเตาเป็นเวลา10 วันนะแต่คือวันหนึ่งอ่ะเขาจะปิ้งแค่ประมาณ5 ถึง 10 นาทีด้วยไฟอ่อนๆแล้วเขาก็เก็บเข้าตู้เย็นเออไอควันกับไอพวกความร้อนอ่ะ
แล้วก็เก็บไปอย่างเงี้ยเหรอ อืม
ที่มันถูกรมอยู่อ่ะมันโดนทุกวันอ่ะมันก็สร้างแบบเกราะป้องกันในการที่มันจะเกิดแบคทีเรีย
อืม อืม
แล้วสำคัญเลย
ก็คือมันจะไม่เสียใช่ไหม
ใช่สำคัญเลยคือพอเวลาย่างเนี่ยมันก็จะแห้งลงเรื่อยๆไอความแห้งของมันเนี่ยก็จะทำให้หนังไก่มันหดลงแล้วก็ผิวหนังอะมันจะรัดตัวแล้วทีนี้พอค่อยๆย่างย่างย่างทุกวันทุกวันมันก็เริ่มแห้งจนแบบมันสามารถกรอบได้อะ
อืม มันก็คือกรอบอย่างกระทอดเลยอ่ะ
ใช่มันกรอบใกล้เคียงกับทอดนี่เฉพาะผิวภายนอกนะเพราะดูจากความแบบแน่นของมันแล้วเนี่ย
อืม อืม
คือถ้ากินเข้าไปอ่ะ
อืม
ข้างในอ่ะมันแน่นเปรี้ยเลยนะแล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยมันให้ texture อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบหนังไก่ที่แบบทอดตอนนั้นหรือว่าย่างตอนนั้นนะ
อืมมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช้เวลาแล้วก็
เขาดูเรียงมาสวยมากเลยนะดู
อืม
คือมันเป็นศิลปะของเขาอะ
อืม
คือเขาไม่ได้เสียบเสียบเสียบเอานะเว้ยคือ
แต่ร้านนี้นี่ไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคแบบไหนนะแต่ว่าคือเคยรู้มาว่ามีวิธีแบบนี้อยู่อืม
อ่า อ๋อ โอเคผมจะลองกินดูนะ อื้อหือ
กรอบอ่ะ
คือมันกรอบเหมือนแบบ อย่างกับหนังหมูกรอบอะ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการย่างจริง แล้วก็เข้มนะหมายถึงว่า มีซอสอะซอสมันรสชาติเค็มแล้วก็หวานเล็กๆอืมอร่อยอร่อย
อันนี้ก็ใช้เขาจะทาซอสมา
กรอบแล้วก็มัน
เขียนว่าในจานก็มี กะหล่ำมาให้อีกแล้วใช่ไหม
คือมีความกรอบมากกว่าความนุ่ม อืมอร่อย อืมแค่เสียงนี่ก็รู้แล้วว่ากรอบ
อืม โคตรแน่นเลยอ่ะ
เอ้ยอร่อยจริงอ่ะ
คือมันเกือบจะไปถึงจุดที่ว่ามันเป็นหนังไก่ทอดแล้วนะ
อืม
อ่ะแต่คือ ไม่ใช้วิธีย่างมา
สุดจริงว่ะ
ไม่มีนี่นะบีบคอกูเลยดีกว่า
มันเป็นตระกูลเสียบไม้เหมือนกันนะ
เป็นของเสียบไม้เหมือนกันมันคือกระเจี๊ยบเขียวปักกระเจี๊ยบเขียวแล้วพันด้วยหมูสามชั้นแต่คือมันแปลกอย่างว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมันมีวัฒนธรรมในการกินของเป็นเมือกๆนะ
อิซากายะ อ่า เช่นไข่ดิบ
ไข่ดิบก็ไข่ขาวอย่างเงี้ย
เออ
คือเอามาราดข้าวแล้วคลุกแล้วก็พวกโทโรโร
โทโรโร
โทโรโรมันก็เป็นมันเป็นเผือกเอามาปั่นจนมันเป็นแบบ
อ่า
puree
อืม
แล้วมันก็จะมีความเป็นเมือกเมือกมันอยู่
ก็น่าก็ชอบกินกันอีก
ก็ชอบกินกันอีกแล้วก็มี
อืม
นัตโตะ
เบอร์
นัตโตะนี่ก็เมือกหนักเลยฮะ
ถั่วเน่า อืมหนักเลยคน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 
บางคนนี่ก็รับไม่ได้กับความเป็นเมือกของมัน
เออ แล้วอันนี้มันคือห่อมาด้วยอะไรเบคอนเหรอหมูสามชั้น
เบคอนแล้วก็ค่อยย่างจนหมูสามชั้นแล้วค่อยๆย่างจนมันรัดตัวแล้วก็มีความเกรียมอยู่นะฮะ
อืมอ่ะลองกินดู
อันนี้ก็จะมีอันนี้เลยขาดไม่ได้ฮะ
เอออันนี้รีมันก็ด้วย
ยูสุโคโช
อันนี้คือยูสุโคโช
ยูสุแล้วก็รู้กันอยู่มันคือ พืชตระกูลส้มมะนาวชนิดหนึ่ง
อ่า ทุกวันนี้ฮิตมากนะ
จริงๆมันก็ฮิตกันมานานแล้วแหละจนแบบ ทุกวันนี้มันก็เริ่มซาไปแล้วอ่ะ
เออ
แต่มันก็มีบางที่ที่เอามาใช้อยู่
อ่า
แต่ว่ายูสุโคโชเนี่ยมันคือการเอาเปลือกของยูสุเนี่ยมาตำกับพริก
อืม อืม
มันก็จะมีทั้งเวอร์ชันแดงเวอร์ชันเขียวนะก็ขึ้นอยู่กับพริกที่ใช้
เหรอมันไม่ได้มีแค่สีอย่างนี้อ่า
ไม่มันมีสีแดงด้วย
อืมก็กินคู่กัน
กินคู่กันอันนี้ก็จะใช้กินกับของปิ้งย่าง แล้วก็เกี๊ยวซ่า
อืม
ก็เคยเห็น คนญี่ปุ่นเอายูสุโคโชไปใส่ซุปเต้าเจี้ยวมิโซะซุปอะกินเออเฮ้ยมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
จริงปะ เออ อ่า
เออ
น่าสนใจนะ อืม
นะ
มันดูแน่นมากเลยนะมันดูมันรัดรัดมาก
ค่อยๆย่าง
ไอยูสุโคโชนี่มันจะเค็มนำไหม
คือ คือ มันติดเค็มเค็มนำเลยแหละเพราะว่ามันส่วนผสมของมันเนี่ยประมาณ50%นี่เป็นเกลือ
นิดๆอืม
ใช้ปริมาณนิดเดียวเพราะมันค่อนข้างรุนแรง
อืมลองกินดู เป็นไง
คือหมูสามชั้นเนี่ย
เออ
มันมีความมันไขมันในตัวอยู่แล้ว
อืม
พอมันไปรวมกับของที่แบบ มันลีน
อืม
แต่ว่ามีเมือกเมือกแล้วก็มีความกลิ่นเขียวนิดๆคือมันค่อนข้างลงตัว
เออ ลงตัว
ลงตัวคือ
โอเค
ของอย่างหนึ่งลีนของอย่างหนึ่งมันพอมาเจอกันมัน
ก็คือโอเคพอดี
<laughs> มันพอดีมันพอดี
อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่านะเดี๋ยวพี่โตจะทำน้ำจิ้มอันนี้ให้ดูหน้าตาก่อนน้ำจิ้ม เมื่อกี้คืออะไรโชยุ
ใช่
อันนี้อัตราส่วนพอๆกันเลยนะโชยุน้ำส้มสายชู
อันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบแบบ
อยากให้เค็มนำก็โชยุเยอะหน่อย
เค็มนำก็โชยุเยอะหน่อยใช่
คือฮาจิบังเนี่ย ก็มีอะไรอย่างเงี้ยให้ปรุงเหมือนกันนะแต่ตอนเด็กผมไม่ปรุงไม่เป็นไงโชยุอย่างเดียวดีครับ
อืม อ่า อันนี้พอดูแล้วก็จะได้รู้ไว้ว่าเออที่มันตั้งบนโต๊ะมันไม่ได้ให้ใส่แบบก๋วยเตี๋ยวนะ
เออ
มันเอาไว้กินกับเกี๊ยวซ่าเออ
มาให้ปรุงเกี๊ยวซ่าไอ้บ้าเอ้ย อันนี้สีแดงๆข้างบนคืออะไร
อันนี้ก็เป็น เมนไตโกะเมนไตโกะคือไข่ปลาคอสที่เอาไปดองแล้วทำให้มันมีความเค็มความเผ็ดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่เผ็ดเรียกทาราโกะ
ทาราโกะ
สีมันก็จะจางกว่านี้หน่อยแต่ว่ามันก็จะไม่เผ็ด มันเพราะว่าสีมันมาจากพริกด้วย
ถ้าเมนไตนี่คือเผ็ด
เมนไตโกะนี่คือจะเผ็ดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นของดีคิวชูเลยก็ว่าได้
อ่า
ก็คือถ้ามาฟุกุโอกะจะดังเรื่องไอเมนไตโกะ
อืม
เป็นของฝากซื้อกลับบ้าน แล้วก็ที่ทีเด็ดก็คือไอราเมงหลายๆร้านเนี่ยในฮากาตะเนี่ย
อืม อืม
ทงคตสึราเมงเนี่ยก็ใส่เมนไตโกะข้างบนด้วย
เหรอ
ใช่มาดู
อันนี้มีชีสด้วยนะ
อันนี้เป็นชีสใช่แล้วก็มีเมนไตโกะอันนี้ก็เป็นไส้
อืมก็เป็นหมูสับกับกะหล่ำนะ
ใช่ อืม
เนี่ย
เกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นนะ
อืม
แป้งบาง
อืม
แล้วก็ตัวเล็ก
อืม
ก็ต่างกับเกี๊ยวจีนที่บอกว่า แป้งหนา
อืม
แล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
กับแก้มจานสุดท้าย
อันนี้เป็น กินนังกินนังมันคือแปะก๊วยนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าวิธีการกินแบบหนึ่งของคนญี่ปุ่นในร้านอิซากายะที่เจอบ่อยๆก็คือ
อืม
แปะก๊วยที่เอาไปย่างหรือเอาไปทอด
อืม อืม
อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เอาไปทอดแล้วเอามาคลุกเกลือ
อืม
ไอ้พวกเนี้ยคือเขาไม่ได้ปอกไส้มันออกมาแต่มันก็ไม่ขม
อืม อร่อยปะ
อร่อย
อืม
ชอบก็กินทุกครั้ง
อ่า อืมอันนี้ก็เราสั่งราเมงเพิ่มไป เป็น Uma uma original ก็คือ original ราเมงของร้านนี้นะครับ
คือราเมงฮากาตะเนี่ยนะก็มันมีความพิเศษกว่าราเมงที่อื่นอย่างคือกระดูกที่เขาใช้ต้มอ่ะ
อืม
มันเป็นกระดูกส่วนหัวของหมูซึ่งลอกหนังออก
อืม
แล้วมันก็จะ มีกระดูกขาหน้า
อืม
แค่บางส่วน
อืม
เออ แล้วเวลาต้มเนี่ยเขาจะใช้ไฟแรง แล้วมันก็จะมีกลิ่นที่แบบหมูหมูอ่ะนะ
โคตรหมูอ่ะ
กลิ่นแบบโคตรหมูอ่ะท็อปปิ้งเนี่ยเขาจะไม่ใส่อะไรที่มันซับซ้อนส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ต้นหอมแม้แต่ถั่วงอกในบางที่ก็ยังไม่มีเลย
แต่นี่มีนะ
แล้วก็เห็ดหูหนู
ก็คือสีดำอันนี้
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือชาชู
อ่า
ชาชูอันนี้ลักษณะเขาคือถูกย่างมาด้วย
หมูสามชั้นม้วนย่าง
อืม
ต้ม
เดี๋ยวก่อนกินก็
ก่อนกินก็ต้องทำการ
อัน นี้คือชอบเป็นพิเศษ
อันนี้คือชอบก็ใส่เยอะได้เลยนะไม่ผิด
ใช่
อืม แต่ผมเห็นหลายคนนะ บางคนแม่งไม่ได้ชอบหรอกแม่งชอบหมุน
ชอบหมุนนะ
<laughs> ชอบหมุน ขอให้กูได้หมุนน่ะ
วันหลังก็หมุน
กินเข้าไปบอกเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะแม่งไม่อร่อยเลยวะ จบเลยแม่ง
อืม มันจะมีกลิ่น
อืม
ของ ความเป็นฮากาตะอยู่คือจะบอกว่าเฮ้ยมึงดัดจริตว่ามึงรู้ได้ไงว่ากลิ่นฮากาตะมันเป็นยังไง
เออ
แต่คือจริงๆแล้วราเมงของฮากาตะมันมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่แบบแม้แต่คนญี่ปุ่นบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบมัน
เหรอ
มันเป็นกลิ่นของแบบมันกับหนังหมูที่ใส่ลงไปต้ม
อืม
เพื่อเพิ่มความมันเข้าไป อันนี้เป็นเส้น ปกติ จะสั่งเส้นที่เป็นเส้นแข็ง
เออ
ก็คือเขาเรียกว่าคาไต้
คัตไต้
คาไต้เมง ก็คือบะหมี่แข็ง
อืม
เขาใช้เวลาลวกประมาณไม่ถึง20วินาทีจริงๆระดับความสุกของเส้นบะหมี่ที่เขาแบ่งมามีถึง5ระดับนะมันมีระดับตั้งแต่แบบแข็งมากๆจนเขาเรียกว่าเส้นลวดคือเส้นลวดที่แบบเส้นลวดแหลงคือเคี้ยวไม่ได้อะ มันจะมีอะไรบาริกาเนะมีคาไต้มียาวะยาวะนี่คือแบบโคตรนิ่ม
อืม
เรียกว่าเปื่อยอ่ะ
เหรอ เกือบจะเละแล้ว
เกือบจะเละแล้วอ่ะ
แล้วเนี่ยเส้นมันเป็นสีขาวนี่เพราะมันไม่ใส่ไข่ใช่ปะ
มันใส่ไข่ขาว
อ๋อใส่แต่ไข่ขาว
เส้นแบบ ทางตอนใต้ที่กินกับน้ำแบบเนี้ย
อืม
ก็คือจะเป็นเส้นที่ใส่ไข่ขาว
อืม
แล้วก็มีความกระด้างมากกว่าบะหมี่สีเหลืองๆ
อ๋อ นี่ครับหม้อไฟก็มาแล้ว
อันนี้มดสึนาเบะมดสึเนี่ยแปลว่าพวกเครื่องในโดยรวมนะเครื่องในแล้วก็นาเบะนาเบะนี่แปลว่า
โดยรวม
hot pot อาหารประเภทหนึ่งที่ลงท้ายด้วยคำว่านาเบะเนี่ยก็คืออาหารที่แบบเป็นหม้อไฟแล้วคนญี่ปุ่นก็จะมีหม้อไฟนี่หลากหลายตามแบบภูมิภาค
อ่า
อันนี้เป็นหม้อไฟชื่อดังของฮากาตะ อยู่
ฮากาตะก็คือ ทางใต้คิวชู
ทางตอนใต้ใช่มันเริ่มมา ประมาณ ช่วงก่อน 90 หน่อยๆ
อืม ก่อนผมเกิดอะไม่แสดงว่ามันไม่ได้มีมานานมากขนาดนั้นฮะ
ช่วง มันยังไม่ใช่อาหารที่แบบเก่าแก่เป็นอาหารที่แบบถูกคิดขึ้นมาใหม่
อืม
โดยการที่ใช้พวกวัตถุดิบที่แบบเป็นเครื่องใน
อืม
บางทีเครื่องในเนี่ยมันคนไม่ชอบกิน
หลายคนแหละไม่กินข้างใน
แล้วมันก็น่าเสียดายคือเวลาฆ่าวัวทีนึงเครื่องในนี่มันมีน้ำหนักอยู่ประมาณเกือบจะ 20-30% ของตัววัวเลยนะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มัน make money ได้
อืม
เขาก็เลยแปรรูปให้มันดูน่ากินขึ้นมา
อ๋อนี่คือทำเพื่อให้กินง่ายให้น่ากิน
ใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่แบบทำให้มันแบบอร่อยขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ ส่วนใหญ่ มดสึนาเบะส่วนเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นไส้อาจจะเป็นไส้อ่อนหรือไส้ใหญ่ก็แล้วแต่
ได้หมด
มันก็จะมีทั้งสองแบบที่เขาใช้
อ่าอืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้ไส้วัวตรงนี้เนี่ย
อ่า
มันมีไขมันสูงคือพอต้มไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มแบบแตกมันอ่ะ
อืมปล่อยมันออกมาอีก
มัน ไขมันก็จะถูก render ออกมาให้อยู่ในซุปและนี้มันก็จะกลายเป็นซุปที่แบบมันมีความ rich มาก
อ่าแล้วในนี้ในหม้อนี้มีอะไรบ้าง
หลักๆเลยมันต้องมีกะหล่ำแน่ๆ
อ่าที่เราเห็นอยู่สีเขียวนะ
กะหล่ำแล้วก็มีต้นกุยช่าย
ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ
มีพริกแห้งใช่แล้วก็มีไส้วัวที่อยู่ข้างล่างแล้วก็มีเต้าหู้
โอเคแล้วไอ้ดำๆน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้คืออะไร
ด้านนี้เหรอ อันนี้เป็นโกโบโกโบมันคือรากไม้อย่างหนึ่งที่คนญี่ปุ่นใช้ประกอบอาหารเยอะมากมันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆพวกแบบโสมเกาหลีอะ
เหรอ อ๋อ
ถ้ากินพวกแบบไก่ตุ๋นโสมมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โกโบมันจะมีอารมณ์กลิ่นแบบนั้นอะ
อืม
เออแล้วนาเบะหลายๆหลายๆเจ้าก็ใส่โกโบด้วย
อืม
เออมันก็เป็นอะไรที่อร่อยดีนะชอบ
อืม
นี่มาเต็มๆ ก็ใส่กระเทียมด้วย นี่คือตัวไส้วัวนะครับที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ เดี๋ยวจะกินให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เนี่ย
คืออันเนี้ยมันลืมความเป็นเครื่องในไปได้เลย
เออคือ
ถ้าจะบอกว่า <coughs> ถ้าแบบให้กินเฉยๆแล้วไม่บอกมันคืออะไร
เออ นะ
<coughs> มันคือมันวัวดีๆนี่เอง
อืม
เออแล้วคนนี่มันสายที่แบบชอบกินแบบชอบกินมันวัว
อืม
อันเนี้ยมันคือโคตรแบบตอบสนองอะโคตรฟินอะ
เออ โคตรฟินจริง
คืออย่าให้ความเป็นไส้วัวมันมาบดบังว่าแบบเฮ้ยมันน่ากลัวหรืออะไรเงี้ยฮะ
มันไม่มีกลิ่นเขาว่ากลิ่นไส้อะไรที่เราชอบคิดไปอย่างนั้นนะเออไม่มีไม่มี
มันไม่มีกลิ่นมันไม่มีกลิ่นของเครื่องในอ่ะเออ
ไม่มี
นะ
เมื่อกี้ในเมนูอ่ะผมเห็นนะว่าสั่งไปแล้วอ่ะมันมีแบบให้สั่งข้าวมาตบด้วยหรือราเมงมาตบด้วยอันนั้นคือตอนจบของหม้อนี้ใช่ไหม
อืม ใช่คืออันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ชาญฉลาดอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นนะ ในการที่ utilize ทุกอย่าง
อืม
ไม่ให้เหลือทิ้งขว้าง
เออ
เพราะว่าเวลาเราต้มของไอ้รสชาติแล้วก็สารอาหารมันไปอยู่ที่น้ำหมด
เออ เออ
ทีนี้การที่เรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหลือน้ำเนี่ยแล้วเรากินหม้อไฟแล้วเหลือน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมันน่าเสียดายมากเว้ย
น่าเสียดาย เออทุกอย่างดีๆมันลงไปในนั้นหมดแล้วใช่ไหม
แล้ว น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยราเมงเนี่ยนั่นมันคือ50%ของความเป็นราเมงชามนั้นเลย
เออใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเนี่ยแหละเพื่อที่จะให้กินน้ำมันนั้นได้คุ้ม
อืม
ค่าที่สุดใช่ไหม
ก็คือใส่
ใส่แป้ง
แป้งลงไปซึ่งมันก็เป็นวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งคือของคนญี่ปุ่นที่กินทุกอย่างที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรต
อืม
แล้วจบที่คาร์โบไฮเดรตเพื่อความอิ่มท้องอ่ะ
อ๋อคือเขาจะไม่กินแบบว่าระหว่างมื้อนี่คือไม่ได้แบบข้าวคำเนื้อคำอะไรเงี้ย
อืม ใช่ก็คือ เหมือนว่า วัฒนธรรมแบบไปนั่งร้านอิซากายะก็คือกินกับแกล้มกับเหล้า
เออ อืมอืม
กินไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเออพอแล้ว เขาจะสั่งสิ่งที่มันหนักเป็นอาหารหนักแหละ
อืม
ก็สังเกตได้ว่าถ้าเมนูร้านอิซากายะ
เออ
หน้าหลังๆอ่ะมันก็จะเป็นข้าวกับบะหมี่
เออใช่ใช่
อันนั้นอ่ะเพื่อการแบบปิด
ปึ๊บ
meal อ่ะ
อืม
complete แล้วว่าเออพอแล้วกินเนี้ยคืออิ่มแล้ว
กินละ อร่อยจริงจังอะ น้ำซุปคือแบบมีความเข้มข้นแล้วอะ เข้มข้นมาตั้งแต่แรกก็แหละเจอเส้นเข้าไปอีก เหมือนแบบ perfect
มันจะไม่อร่อยได้ยังไงวะ
อืม แล้วก็กินเกลี้ยงเลย
เหลือไม่ได้เหลือแล้วแม่ตี
เดี๋ยวแม่ตี
ก็ร้านนี้ชื่อ Uma uma นะครับ อยู่สุขุมวิท 23 เข้ามาปากซอยทางสุขุมวิทเนี่ยเข้ามามันจะเจอสี่แยกเล็กๆร้านก็อยู่ตรงบริเวณสี่แยกเลยข้างๆกับ108ช็อปลอสัน
อืม
ก็ ลองมาเปิดโลกกันดู
อ่า
อาหารภูมิภาคนะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเราก็จะคลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะแล้วก็จะทำคลิปต่อไปอีกเรื่อยๆก็อย่าลืม
อืม จนกว่าเราจะหมดตังค์นะ
<laughs> กดไลค์แชร์แล้วก็
ถ้าชอบนะครับ
Subscribe ด้วยนะครับเตือนว่าเฮ้ยวิดีโอใหม่ออกมาแล้วเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ออกเป็นรูทีน
เออ
แต่ก็จะพยายามออกให้มันบ่อย
แต่พี่ต้องรู้ป่าวว่าถ้าเกิดไม่ชอบคลิปต้องกดอะไร
<coughs> ไม่ชอบคลิปเหรอไม่ชอบคลิปก็กดไลค์อยู่ดีแหละ
ใช่ ถ้าไม่ชอบคลิปกดไลค์3 ทีเว้ย่
ใช
โอเคครับสวัสดีครับ เท่าไหร่ครับ
เป็น 1,500
ฮะ
1,500
ขอบคุณมากครับพี่